สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกนะคะ วันนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกจะพาเพื่อนๆทำน้ำปั่นก็คือน้ำองุ่นปั่นนั่นเองค่ะ นอกจากเมนูมะพร้าวปั่น แตงโมปั่น กล้วยปั่นนะคะ เมนูนี้ก็นิยมรับประทานกันค่ะ อันนี้ก็จะใช้เป็น องุ่นไข่ปลานะคะเพื่อนๆ หรือว่าทุกสายพันธุ์ก็นำมาปั่นได้ค่ะ ในวันนี้จะพาเพื่อนๆทำน้ำปั่นที่เด็กๆชอบทานกันนะคะ เราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็ องุ่นที่หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำอย่างดีเลยค่ะ ก็จะมาเด็ดเอา ขั้วขององุ่นออกก่อนค่ะ เวลาปั่นลงไปจะได้ไม่เป็นกากแข็งนะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างใช้เวลาค่ะ หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็ไม่ได้ แกะใส่แก้วไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ แกะออกจากขั้วออกก่อนก็ได้ค่ะ เวลาทำน้ำปั่นก็จะได้ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ก็จะใช้พอสมควรค่ะเพื่อนๆ 1แก้วหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ในการปั่นก็ไม่ยุ่งยากค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ ก็มีแค่น้ำเชื่อมน้ำแข็งแล้วก็องุ่นแค่นั้นเองค่ะ เราจะใช้แก้วตวง 20 ออนซ์นะคะ ตวงน้ำแข็ง 1 แก้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยอีกประมาณครึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆ เวลาปั่น เทกลับคืนนะคะ เทกลับใส่แก้วค่ะ มันจะได้เต็มแก้วพอดีค่ะ ส่วนผสมต่อมานะคะ ก็คือน้ำเชื่อมของเรานั่นเองค่ะ อัตราส่วนของน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมเราจะใช้อยู่ที่ 3 ออนซ์นะคะเพื่อนๆ 3 ออนซ์ หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ 3 ออนซ์ นี่เรามาทำการปั่นกันเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานหวานนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลดน้ำเชื่อมลงนะคะ ใส่ปริมาณ2ออนครึ่งค่ะ อันนี้ก็จะหวานน้อยมากนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้า3ออนนี่ก็หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ องุ่นค่อนข้างปั่นง่ายนะคะ เพื่อนๆ หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็ไม่ได้ปั่นเนื้อผลไม้ให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยน้ำแข็งค่ะ สูตรนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็จะใส่รวมกัน ไปในโถครั้งเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ สีสันดูน่ารับประทานค่ะเพื่อนๆ แก้วนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็ขายในราคา 30 บาทนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กับสูตรน้ำปั่นที่หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ องุ่นปั่น แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ